พี่คะ เอาสตรอเบอรี่ไม่เอาเนยนะคะ อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ อย่างละชิ้นค่ะพี่ นี่ค่ะขนมปังนะคะ รสเด็ดของเยาวราชนะคะ ขายดีมากเลยค่ะ และมีออเดอร์ให้สั่งนะคะ สั่งตามออเดอร์ได้เลยค่ะ ขนมปังกรอบ ไส้กาแฟหอมอร่อยค่ะ ไม่หวานมากค่ะ แนะนำให้มาทานเลยนะคะ ที่เยาวราชค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ จะลองชิมไส้สตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมากค่ะ ไส้ฉ่ำเลยค่ะ หอมสตรอเบอรี่แล้วก็ขนมปังกรอบมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ แนะนำให้มาทานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ค่ะบะหมี่แห้งนะคะ กรอบอร่อยมากเลยค่ะ หอยจ้อกรอบอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ปลาเส้นนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันว่าปลาเส้นจะอร่อยไหม อร่อยค่ะ เหนียวหนึบ ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ หอม ส่วนลูกชิ้นปลานะคะ เนื้อแน่นหนึบ อร่อยมากค่ะ ลูกชิ้นปลาสดค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ เส้นบะหมี่เขาเหนียวจริงๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เส้นใหญ่โฟนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นใหญ่โฟน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำซุปกันนะคะ ว้าว แทบไม่ต้องเติมเลยค่ะ น้ำซุปอร่อยมากค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ไม่ต้องเติมเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากค่ะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ อร่อยจริง แทบจะไม่ต้องเติมเลย ใส่พริก ถ้ากินเผ็ดก็คือใส่พริกอย่างเดียว ชื่อยูลูกชิ้นปลาเยาวราชข้างบน ตอนนี้เวลา 5:30 นะคะ เราก็มาถึงที่เยาวราชนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ร้านพรชัยก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็ดแน่นตู้เลยค่ะ ธรรมดา 60 พิเศษ 80 ค่ะ
来，100个里面总有一间可以吧。
น่ากินมากเลย อันนี้เป็นกระเพาะปลานะคะ แล้วก็มีผัดหมี่ฮ่องกงค่ะ เป็นศูนย์รวมร้านทองทั้งหมดเลยนะคะ ที่เยาวราชนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ รังนกก็ราคา 50 60 100 และ 200 บาท ขนุนน่ากินมากเลย เนื้อหนาหนา นี่ค่ะ เราก็เดินมาถึงถนนแปลงนามแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นทางเลี้ยวเข้าตลาดค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหมูสะเต๊ะแปลงนามนะคะ หมูไม้ละ 9 บาทค่ะ ขนมปังแผ่นละ 5 บาท
สวัสดีเนี่ย
ไอศกรีมสามมิติ รูป สวยงามมากเลย ชื่อร้านป๊อปไอคอนนะคะ อยู่ในซอยแปลงนามค่ะ หน้าตาสวยมากเลย ค่ะ 1 แท่ง 89 บาท ไอติมสามมิตินะคะ ราคา 89 บาทค่ะ แปลงนามหูฉลามรังนกค่ะ จะเห็นว่าร้าน หูฉลามกับร้าน รังนกนี่เยอะมากเลยค่ะ ในเยาวราชนะคะ หากินได้ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ร้านข้าวผัดปูค่ะ อยู่ติดกับร้านข้าวต้มนะคะ โคตรมังกรค่ะ ดูวิธีการทำนะคะ ตอนนี้เวลา 6:30แล้วนะคะ นี่เป็นเก่าลักนะคะ เก่าลักคั่วใหม่ๆเลยค่ะ กำลังคั่วใหม่ๆเลยค่ะ ในราคา 280 กับ 140 นะคะ อากาศในตอนเย็นนะคะ ตรงปากซอยข้าวสารเจ้ากวนอูค่ะ ข้างในซอยนี้ก็จะมีของกินนะคะ มากมายเลยค่ะ หลากหลายค่ะ เราหาเลือกกินได้นะคะ อันนี้เป็นหอยทอดนะคะ ด้านหน้าปากซอยเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาหารไทย ร้านอาหารไทยทั้งหมดเลย มีทั้งเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ของกินค่ะ มีร้านข้าวมันไก่ตอนค่ะ ตรงนี้ เจ้าเก่านะคะ ร้านอาหารทะเลค่ะ กุ้งมังกรใหม่ๆสดๆ กุ้งมังกรตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตามราคาเลยนะคะ ตัวใหญ่ก็ 2,700 2,720 2,380นี่เป็นร้านหมึกย่างนะคะ ร้านหมึกย่างที่เยาวราชค่ะ กองเป็นภูเขาเลยค่ะ ย่างสดๆใหม่ๆ ลูกค้ารอเยอะมากค่ะ ขายหมึกเยอะมาก มีหลายราคาด้วยกันนะคะ ตามขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ว้าว น่ากินจริงๆ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะคะ จะมีการรับออเดอร์นะคะ โอ้ ก๋วยจั๊บ วันโภชนา ขายดีมากเลยก๋วยจั๊บเจ้านี้
หมูก็ยาเดียว เอามาได้หมูยาเดียวพิเศษสามโลเอง ก็สั่งแล้วเนาะ
ตอนนี้เรานั่งรถเมล์สายหนึ่งกลับจากเยาวราชนะคะ เพื่อจะกลับบ้านค่ะ ใช้รถเมล์สายหนึ่งนะคะ นั่งรถกลับค่ะ 10 บาทนะคะ ต่อหนึ่งคน